เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม กราบขอบคุณนะครับ ผมกราบขอบคุณคุณแม่นิวนะครับ คุณแม่อิ๋วนะครับ ผมทั้งสองท่านนะครับ ผม ที่เมตตาสับปะรดให้กับเชอรี่นะครับ ผม สับปะรดสองกองนะครับ คุณแม่นิวนะครับ ผมกับคุณแม่อิ๋วนะครับ ผม สองท่านนะครับ ผมได้รับมานะครับ ผม กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมสับปะรดสวยๆนะครับผม กับเชอรี่นะครับ ผม ได้กินได้ทานนะครับพอดีสับปะรดหมดต่อเนื่องไปเลยนะครับ ผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ กินกิน เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน ความสูงอยู่เยอะ โอ้มือใช่ขาละ สบายใจเลย นี่เยอะ โอ้ยดูไปแล้วเพื่อมันแปลงไปไกลเลยดูไปกินนะ เพื่อ ครับสวัสดีครับผมกราบขอบคุณนะครับกราบขอบคุณคุณแม่ดานะครับผม ที่มอบคะแนนให้กับเด็กชายปาคิมนะครับผม เนื่องในวันกีฬาสีนะครับ ก็จะจัดขนมพวกนี้ไปให้เด็กๆนะครับผม ขนม เยอะแยะเลยนะครับผม จัดไปให้เด็กๆ ตรงนี้นะครับ กีฬาสีโรงเรียน เด็กชายปาคิมมีขนมไปมอบให้ เพื่อนๆเยอะเลยนะครับผม เยอะเลยนะครับ ตามนี้เลยครับผม500คะแนนนะครับผมกราบขอบคุณคุณแม่ดามากๆเลยนะครับผม ที่เมตตา จงเชอรี่และเมตตาเด็กชายปาคิมนะครับผม เดี๋ยวให้เชอรี่ขอชิมขนมก่อนนะครับผมขอชิมขนมก่อนเด็กๆก่อนนะครับ ปูอัด <laughs> ปูทำไมตัวเล็กจัง ฮะ ปู <laughs> ตัวเล็ก กินหมดกี่ตัวอิ่มเนี่ยอ่ะปูจ๋าปูจ๋าเฮ้ยหลุด อ่ะ ทางกินปู ทางกินปูครับผม โอ้ยกินเอากินเอาเลยเนาะ ใจเย็นไปได้บ่ใจเย็นไปได้บ่ ลองปูหน่อยหนีบมือ <laughs> ปูน้อยหนีบมือ ปูน้อยหนีบมือ ปูอัดครับผม ปูจ๋าปูจ๋า ไม่ต้องเคี้ยวหรอกมั้งเงียบเงียบ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวปูอัดนะครับ กราบขอบคุณคุณแม่ดามากๆเลยนะครับผมที่เมตตา เชอรี่เมตตาเด็กชายพาคิมนะครับผม จัด โอ้จะเอาเจือเยอะๆเอาพอ นี่ อ่ะ ยืนกินไขว้ขาหลังสบายใจเลย สบายใจมากเลย เมื่อไหร่จะเต็มท้อง <laughs> อ่ะ ดูดเอาในกระมังโอ้ มีอันนั้นด้วยอะไรนะผม <laughs> ดูดแล้วดูดปูปูดูด ช้างดูดปูแล้ว ช้างดูดปู เดี๋ยวเอา ต้นสับปะรด กราบขอบพระคุณนะครับต้นสับปะรดคุณแม่อิ๋วคุณแม่นิวนะครับผม ท่านมอบให้กับเชอรี่นะครับผม สองกองนะครับผมอ้าว ไม่เอาแล้วต้นสับปะรดจะเอาแต่ขนมอย่างเดียวเอา ไม่เอาแล้วสับปะรดจะเอาขนม ขอเพิ่มอีกห่อไป ขอเพิ่มอีกห่อด้วย จะเอาแต่ขนมเว้ย สับปะรดไม่เอาเลย ใจเย็นๆมาเนาะ <laughs> เอา สั้นเกินเนาะปูตัวเล็กเกิน เอ๊บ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  อาปากอาปาก อาปากยกงวงขึ้น อาปาก กินแต่ขนม เฮ้ อ้าว เดี๋ยวค่อยกินใหม่เอากินก่อน นะ กินสับปะรดต้นสับปะรดด้วย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ